อันนี้ละพ่อแม่เอ๋ย เอาบุญนำทำสร้างเป็นหนทางให้ถึงฟัง เป็นบุญหยังหากเฮ็ดได้หวังได้เกิดแก่บุญ หวังเป็นทุนไปทางหน้าทางทันศีลภาวนา หาบุญไว้สร้างก่อ มีบุญหลายได้พบพ่อขอเฮานั้นอย่าห่างไกล บุญที่นำพาให้เฮาตั้งหลายได้อบอุ่นเฮาจะจุนสืบสร้างสะสมไว้ให้อิ่มเต็ม เริ่มจากท่านคืออันให้เฮาเข้าใจจังไหนแน่ทั้งพ่อแม่พี่น้องของอันนั้นแม่นจังใด ท่านของดีที่หาได้ของสำคัญเพิ่นก็ว่า บริสุทธิ์นั้นมีมาบ่เบียดเบียนผู้อื่นเจ้าเอามาให้ดอกเม่นทาน เอ้ย ถึงบ่หลายเหลือล้นของคนจนทุกข์ยากหากเป็นบุญเทเทสลาได้แก่บุญ หากมีหลายละล้นบุญก็แห่งสิมีหลาย บริสุทธิ์ใจกายบุญแห่งไหลเหลือล้น อีกว่าคนที่ท่านให้ท่านในไปได้บุญโลดแต่ประโยชน์เมื่อนาสิท่านน้อยว่าสำใด ให้เฮาเอาใจตั้งจารณา เบิ่งให้แน่ มีศีลธรรม เป็นแก่นแท้ประโยชน์นั่นก็แห่งไหล บ่เสียดายให้แล้วเป็นแปวสู่ทางนิพพาน จิตเบิกบานในบุญบอกคุณมัวเป็นบุญแท้ อีกว่าบุญนั่นกักแท้พ่อแม่จดจำเอา เฮาเอาบุญกับศีลให้เห็นต้องสำอมไอเอ ทั้งใจใจคำว่าเฮาทั้งหลายอย่าประมาทความผิดพลาดที่ว่านั้นศีลห้านั้นมันละว่า อีกว่าศีลแปดข้อระวังต่อรักษาดี มันสิมีบุญหลายให้เห็นต้องสำรวมไว้ ให้เฮาเอาใจสั่งภาวนา มาเติมต่อ ละพ่อแม่เอ๋ย ละพ่อเป็นทางสว่างแก้ง ในใจเจ้าเอ๋ย สั่ง สมเย็น โอ้ ย ในใจเจ้า เสียสมเย็นโอ้ยได้ หนู หนู ละนา